รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13:30 น.ทางททบ 5 สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน 081-715-9551 ถึง 3 หรือ LineID @stv5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านหลายท่านบอกเอออรุณสวัสดิ์ตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะฮะหลายคนบอกกลัวเพราะว่าได้ยินข่าวนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดนกนะฮะจากสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวเราจะได้ติดตามในประเด็นเด็ดของสนามเป้าบรรเทาทุกข์วันนี้แน่นอนและเท่านั้นยังไม่พอนะฮะท่านผู้ชมคะเรายังมีอีกค่ะประเด็นเกี่ยวกับผู้เสียหายค่ะซึ่งถูกหลอกให้ลงทุนลอตเตอรี่สูญเงินไป 29 ล้านบาทนะฮะโอ้โหมหาศาลทีเดียวและที่สังวันทราบมาว่าคนที่มาหลอกเนี่ยจับตัวได้แล้วด้วยนะแต่ว่าในคดีความเนี่ยจะสามารถนำมาซึ่งเงินที่ถูกหลอกไปได้หรือไม่ต้องติดตามนะคะแล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะหรือว่าในกรณีนี้ค่ะทางรายการเองก็ได้ติดต่อนะคะไปยังสภาองค์กรของผู้บริโภคจะมาสรุปโดยภาพรวมให้เราฟังเลยว่าสิ่งใดที่เราต้องระวังนะแล้วก็แน่นอนปี 2568 ต่อไปนะเราจะมีการดำเนินการอย่างไรในเรื่องนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะท่านผู้ชมคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็ยังติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้ค่ะซึ่งในรายการของเรานะเราก็มีทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ส่งทนายความมาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับเราค่ะวันนี้นะคะก็คือท่านทนายธนวิน ศรีพรมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเราพร้อมใช่ไหมที่จะช่วยเหลือประชาชน
พร้อมครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ 0817159551 0817159552 และ 0817159553 รวมถึง QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอด้วยนะครับ สามารถสแกนและก็ส่งข้อความมาได้ และที่สำคัญก็คือ Facebook นะครับช่วยกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็
กดไลค์
กดไลค์นะครับ
นี่ถ้ามีมากกว่า3กดเราก็จะชวนให้หมดเลย <laughs> นะฮะเพราะว่าเราอยากให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าบางท่านบอกไม่ได้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของเราเลยนะท่านทนายธนวินแต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยคนอยู่ในชุมชนเดียวกันหรือแม้แต่บางครั้งไม่ได้รู้จักกันนะแต่เห็นแล้วโอ้โหเขาน่าจะต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้
ครับ
นะคะเรื่องแรกวันนี้ค่ะก็เกี่ยวเนื่องกันนะไม่ใช่ที่ประเทศไทยแต่เป็นสหรัฐอเมริกา แต่เป็นกรณีที่ประเทศอื่นๆก็คอยเฝ้าระวังรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะคะนั่นก็คือกรณีเรื่องของไข้หวัดนกนะฮะก็เป็นสายพันธุ์นะฮะ H5N1 ซึ่งในเรื่องนี้กรมควบคุมโรคของไทยก็ได้มีการออกมาเตือนพี่น้องประชาชนให้เฝ้าระวังด้วยทางรายการก็ได้เรียนเชิญในส่วนของทางท่านนายแพทย์มนูลีชเวงวงศ์นะฮะคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจของโรงพยาบาลวิชัยยุทธคุณหมอพร้อมอยู่ในสายกับเราจะมาให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยนะฮะสวัสดีค่ะคุณหมอมนูญค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะคุณหมอคะเรียนถามนะฮะเห็นกรมควบคุมโรคออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดนกที่สามารถแพร่ระบาดจากสัตว์เนี่ยไปสู่คนได้พวกเราเองประเทศไทยนะฮะก็อดหวั่นไม่ได้ถึงแม้ว่าจะพบที่สหรัฐอเมริกาก็ตามคุณหมอคิดว่าเราควรต้องระวังตัวขนาดไหนหรือว่ากังวลใจเรื่องนี้แค่ไหนคะคุณหมอคะ
ครับในสหรัฐก็เป็นพบแค่รายแรกเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ารายนั้นก็ป่วยหนักแล้วเพราะว่าไปติดมาจากไอ้นกที่มันป่วยอยู่ใน รอบๆบ้านของเขานะครับ
อ๋อค่ะ
ก็พบแค่รายแรกเพราะเรายังไม่ต้องตกใจมากนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเราต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมฮะการสัมผัสหรือการกินสัตว์ปีกนี่ยังทานได้ปกติสัมผัสเล่นกับสัตว์เลี้ยงได้ปกติไหมคะคุณหมอคะ
คือสัตว์ปีกถ้าเรากินไม่เป็นไรเลยครับเพราะมันสุกแล้วนะครับแต่ว่าสัตว์ไอ้นกที่มันบินมาป่วยตายอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเราต้องระวังอย่าไปใกล้ชิดกับพวกไอ้ซากนกนะครับที่อาจจะมีเชื้อโรคอยู่ในตัวเขานะครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราระมัดระวังไว้ก่อนอาจจะไม่ใช่ไข้หวัดนกแต่ก็อาจนำมาซึ่งไข้อื่นๆได้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับคือไอ้ไข้หวัดนกนี่ในอเมริกาเขารายงานในพวกโคนมด้วยนะครับคนที่ทำงานกับโคนมนะแล้วก็ติดเชื้อไอ้ไข้หวัดนกแต่ส่วนใหญ่อาการจะไม่ค่อยหนักไม่รุนแรงนะครับก็มีไข้มีไอมีเหนื่อยแต่ที่รายงานล่าสุดว่ารุนแรงนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไอ้ยารักษาไข้หวัดนกเราก็ไม่มีนะครับนะเพราะว่าไอ้ยารักษาไข้หวัดคนเอาไปใช้รักษาไข้หวัดนกก็ไม่ได้ผลครับ
ค่ะ อ๋อยังต้องหายากันก่อนด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้ววัคซีนที่เราฉีดป้องกันไข้หวัดคนไข้หวัดใหญ่ในคนก็ไม่สามารถจะป้องกันในไข้หวัดนกได้เหมือนกันครับ
ค่ะแต่ว่า ค่ะ ค่ะโดยสัตว์ที่เราต้องระมัดระวังนี้ก็คือสัตว์ปีกทั้งหมดเลยถูกต้องไหมคะคุณหมอคะหรือว่า
ใช่ครับใช่คือไอ้ไข้หวัดนี้ก็มันเป็นอยู่ในไอ้สัตว์ปีกทั้งหลายนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มันยังไม่ข้ามมาในคนมากมากเท่าไหร่ยังพบน้อยมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะที่สำคัญยังไม่พบในประเทศไทยของเรานะคะยังไม่ต้องวิตกกังวลมากนักนะคะคุณหมอคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะเอาละค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคุณหมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นนะฮะท่านทนายทวินฉลองปีใหม่ยังกินไก่ปิ้งไก่ทอดได้อยู่นะฮะไก่อบฟางได้อยู่
ครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมนูญมากนะค่ะ
ครับท่านทนายกินได้นะครับไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคือการเรียกว่าตื่นตัวดีแต่ตื่นตระหนกนี่เป็นยังไงคะ
ดีครับ ตื่นตระหนกไม่ดีครับเราจะต้องตื่นตัวเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวแบบไหนเพื่อที่จะป้องกันโรคนะครับ
ค่ะ เห็นด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากให้ตื่นตัวกันมากๆเลยนะฮะคือปกติรายการเราก็นำเสนอเรื่องนี้บ่อยนะ
ครับ
เราก็พยายามปลุกให้คนนะตื่นตื่นตื่นนะให้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพแต่ถึงกระนั้นนะฮะก็ยังมีคนถูกหลอกอยู่เรื่อยๆอย่างกรณีนี้นะฮะท่านผู้ชมครับผู้เสียหายค่ะถูกหลอกไปเป็นเงินโอ้โห29 ล้านบาทนะคะท่านทนายธนวินหาเท่าไหร่ถึงจะ
ครับ
ได้เนี่ย29 ล้านบาทนะฮะแล้วก็วิธีการที่เขาถูกหลอกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากจะตีแผ่นะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้เท่าทันผู้เสียหายมาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานามสมมุติชื่อคุณเอละกันนะฮะคุณเอค่ะสวัสดีค่ะนะฮะแล้วก็ท่านที่สองนะฮะก็คือเจ้าของเพจห้วยแถลงนั่นเองนะฮะก็คือพี่นรินทร์โรจนวุฒิกรค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
นะ
ับ
ท่านทนายสวัสดีค่ะ
คะโอ้ไม่ได้เจอพี่นรินทร์หลายเดือนทีเดียวนะฮะ
4 เดือนเองค่ะ
4 เดือนเองนะจำได้นะฮะท่านผู้ชมท่านทนายธนวินเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยพี่นรินทร์ได้พาผู้เสียหายซึ่งถูกหลอกให้ไปลงทุนลอตเตอรี่
<laughs> ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนั้นก็สูญเงินเป็นหลายสิบ
70 ล้าน
ใช่70 ล้านนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของการติดตามความคืบหน้าแต่ณวันนี้นะตอนที่พี่นรินทร์ติดต่อมาทราบว่าโอ้โหรูปแบบคล้ายเดิมเลย
เพิ่มเติมอีก2รายการ
ก็คืออะไรครับเพิ่มเติมอีก2รายการ
ปกติแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุจะใช้โควต้าสลากทิพย์ครั้งนี้เป็นนาฬิกาหรูแล้วก็ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อ้างว่าตนเป็นวิศวกร ค่ะเพิ่มเติมมุกขึ้นมาอีก
อ๋อนี่คือ
2 รายการ
ใช้สตอรี่ใช้เรื่องราวที่มาหลอก3เรื่องด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะคะอย่างเรื่องแรกลอตเตอรี่
ค่ะ ลอตเตอรี่ก่อนค่ะ
นะเขาชักชวนไปฮะผลตอบแทนดีอย่างนั้นเหรอครับพี่นรินทร์
เหมือนเดิมค่ะมีภาพมีอะไรให้เขาเรียกนกต่อดีกว่านะเรียกนกต่อให้นกต่อเข้ามาตีสนิทนะคะแล้วก็ค่อยๆพาตัวเองเข้ามารู้จักพอเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะนี่นะงวดหนึ่งนะมี15วันเองไม่ต้องเอาไปขายเองยังไงก็เงินทุนยังอยู่แต่กำไรนี่ได้เห็นไม่ต้องวิ่งขายเองเดี๋ยวขายให้ เหมือนเดิมค่ะแรกๆก็จะ ให้เงินผลกำไรจริงงวดแรกพองวดที่2-3ก็เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ หาย
ใช่แต่ว่าเจ้านี้หลอกต่อเนื่องมาปีกว่า
กำลังคิดว่าเอ๊ะหลอกมาต่อเนื่องมาปีกว่าเราจะไม่รู้ตัวเลยเหรอนะท่านทนายธนวินอันนี้น่าสนใจ
โยนเงินส่วนแบ่งให้ไงคะ
เอาเงินเราเนี่ยคืนให้ลักษณะนั้นใช่ไหมครับ
อ่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็หมุนไปเรื่อย
เหมือนเลี้ยงมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่อุ้ยสลากอุ้ยสลากมีกำไร มีกำไรตั้งเท่านี้เนี่ยต้องได้100,000จะไปฝากเงินดอกเบี้ยที่ไหนได้ก็เอานาฬิกาหรูมาเรือนละ600,000เรือนละล้านเนี่ยแป๊บเดียวได้กำไรรับ 7-8 หมื่น
อืม
แล้วค่ะ
งั้นต้องถามทางคุณเอนะครับว่า
ค่ะ
ตอนที่คุณเอตกลงทำธุรกิจกับเขาเนี่ยนะฮะเรารู้จักเขาดีขนาดไหนเคยไปบ้านช่องห้องหับเขามีหน้ามีตามีธุรกิจยังไงได้มีโอกาสตรวจสอบไหมฮะ
ก็
มีแต่ร้านขายไข่เหรอ
มีแต่ร้านที่เขาเป็นร้านขายไข่ แล้วก็ ที่รู้จักเข้ามานี่ก็มาจากวงการเพื่อนฝูง คือเพื่อนห่างๆอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มเขาแนะนำมาชักชวนว่าเขาได้เขาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็เลยลองทำดูอะไรดูลงไป
อ๋อ ค่ะถ้าโดยรวมเงินที่เราลงทุนกับเขาเฉพาะลอตเตอรี่เนี่ยเราลงไปทั้งหมดประมาณกี่ล้านคะ
อืม
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
คร่าว
คือรวมๆกันคือมันรวม
ๆคือ3 ธุรกิจนี้29ล้าน
29 ล้านค่ะ
ยี่ ประมาณ15 ล้านได้ค่ะ
ที่เป็นลอตเตอรี่
<chuckles>
นะฮะแล้วเงินที่เขาบอกว่าเอาละเป็นผลกำไรนะทยอยจ่ายมาให้เราชื่นใจว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
เราได้จากเขามาเท่าไหร่
บางเที่ยวก็แสนขึ้นนิดๆค่ะ
อ๋อแล้วรวมทั้งหมดที่เคยได้เงินจากเขามาเนี่ยถึง1 ล้านไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
อ๋อก็ได้อยู่โอ้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เราน่าลงทุนต่อเนื่อง
เพราะว่า ค่ะ
ได้จริง
ค่ะ
มันเกือบ2 ปีคุณปุ๊ก
ในระยะเวลา2
กว่าจะได้
เขาหว่านไปเรื่อยแล้วก็เอาทุนใหม่มา
ปี
แล้วก็เอ้ยนาฬิกาไหมแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ไหมคือโยนให้เรื่อยๆเหมือนตกเบ็ดใช่ไหมคะคุณทนาย
สรุปก็คือมัน20 ล้านปี ถ้าเฉลี่ย2ปีก็ปีละ10
อืม
ล้าน
ค่ะ
คืนมาประมาณล้านหนึ่งเท่ากับคืนมาปีละ500,000เอง
อ่า โอ้แต่ว่านั่นก็คือเหมือนกับเขาซื้อความเชื่อใจของเรานะว่าลงทุนจริง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ได้จริง
ได้จริงค่ะ
นะคะคราวนี้ค่ะ
โดยใช้เงินของเรา
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มิจฉาชีพโดยหลักเนี่ยเอาเงินเราเนี่ยแหละคืนเรา แล้วก็ทำให้เราเชื่อ
อืม
โดยหลักจะมาแพลตฟอร์มมาแบบ pattern แบบนี้ทุกเคสเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วตอนที่เขาเริ่มไม่ได้ให้ผลตอบแทนเราตามที่เคยบอกไว้เนี่ยนะเราได้มีโอกาสซักถามเขาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ไม่อยู่ดีๆคือเขาก็เงียบหายไป
ได้ทวงเขาบ้างไหมฮะ
ไม่ได้ติดต่อเขาคือหลังวันที่ 3 ธันวานี่ค่ะ 67 นี่ค่ะ
อ๋อเมื่อ 3 ธันวานี้เอง
แล้วก็พอดูเข้ามาดูในข่าวในเพจก็คือเขาหายเงียบไปติดต่ออะไรไม่ได้ ก็เลยดูพอมาดูอีกทีก็ได้ยินว่าเขาโดนจับและคดี 400 ล้าน ก็เลย
ช็อกไหม
ค่ะ
กรี๊ดเลยนะฮะ
ก็ไม่น่าเขาทำแบบนั้น ก็ทีนี้ก็เลยเข้าไปในเรื่อยๆว่ามีใครเข้ามา อย่างนี้บ้างก็เลยเห็นเพจของพี่นรินทร์เขาก็เลยติดต่อแกไป ให้แกช่วยเพราะเห็นแกช่วย
ค่ะ
70 ล้าน
ค่ะเพราะว่ารูปแบบการหลอกลวงเรื่องที่ชักชวนลงทุนเหมือนของเราเป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
คล้ายๆกัน
ก็คือต้องเรียนท่านผู้ชมว่าก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อ4 เดือนที่แล้วพี่นรินทร์ก็รับมาแล้วผู้เสียหายชุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่เจอรูปการสถานการณ์เช่นนี้นะฮะพอได้ของคุณเอมาอีกคนหนึ่งตอนนี้เราเอามารวมเป็นคดีเดียวกันไหมฮะพี่นรินทร์หรือว่าก็
ค่ะ คนละคดีค่ะ
คนละคดี
คดีนั้นอยู่ที่กองปราบนะคะแล้วก็มีการดำเนินการโดยผู้เสียหายเองไปแล้ว
ค่ะ
นั้นจะไม่ขอพูดถึงนะเพราะเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ
ค่ะ
ส่วนคดีนี้ตำรวจไซเบอร์จับเอง
อ๋อแสดงว่าคุณเอไปแจ้งความไว้แล้ว
คุณเอต้องเมื่อกี้ได้ไปที่ ไปที่ตำรวจไซเบอร์แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปแจ้งความที่ท้องที่ก่อนนะคะแล้วค่อยนำเรื่องมาเสนอว่าของเราอีก29ล้านเจ้าเดียว
อือฮึ ค่ะ มีเจ้าอื่นที่ถูกหลอกเหมือนกันแล้วก็ตำรวจไปจับมาแล้วใช่ไหมคะ
บางเจ้าเสียเป็นร้อยล้านนะคะคุณอรอุมา
เสียไป100 ล้านเลยนะคะ
ค่ะใช่
โอ้เราก็เห็นใจอะนะฮะแล้วอย่างในกรณีนี้อะนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ที่ไปจับกุมเนี่ยเขาได้แจ้งมายังผู้เสียหายว่าเขาต้องดำเนินการยังไงต่อไหมฮะที่ทำให้ได้เงินคืนบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็คือคดีแรกที่จับมาเมื่อวันที่3ธันวาคมนี้ได้ทราบกับท่านสารวัตรแล้วว่า กำลังจะนำส่งฟ้องศาลแล้วสรุปสำนวนสั่งฟ้อง
อือฮึ อือฮึ
แล้วกำลังจะส่งแล้วนะคะส่วนคดีอื่นๆนั่นเดี๋ยวเราค่อยยื่นตามไปภายหลังนะคะอาจจะทำตั้งแต่ที่ท้องที่หรืออาจจะมายื่นคำร้องนะคะที่อัยการหรือเข้ามีส่วนร่วมตรงนั้นเนี่ยเราค่อยพิจารณาดูอีกทีเพราะทางนี้เขารู้กระทันหัน เขาก็ไม่เคยรู้เลยแล้วเขาเพิ่งมารู้ตอนที่
อืม
search เข้าไปแล้วเขา
ตอนตำรวจจับเขาได้อะนะคะ
หลายวันแล้วนะ
เออ
ตำรวจจับได้3ธันวาเขายังไม่รู้เลยว่านี่คือมิจฉาชีพเขาก็อยู่ของเขาไปปกติอยู่ๆยกหูขึ้นมาจะโทรศัพท์หาคุณนุ่นแล้วเขาไม่รับสาย
คุณนุ่นในที่นี้ก็คือตัวของผู้ที่ก่อเหตุ
ก็คือผู้ก่อเหตุ ค่ะเขาก็เลยเอะใจว่าปกติโทรไปเมื่อไหร่ก็รับ
ค่ะ
ทำไมครั้งนี้ไม่รับพอวันรุ่งขึ้นก็โทรอีกทีแล้วพอวันมะรืนก็โทรอีกทีอ้าวคราวนี้เอะใจไม่รับ เขาก็ไปที่ร้าน
อืม
ที่ทำเป็นออฟฟิศนะคะที่เดิม
ค่ะ ค่ะที่สำนักงานของเขาอืม
ค่ะ ที่สำนักงานที่เดิมที่ร่มเกล้าที่เดิมก็ไม่เจอเพราะว่ามันปิดแต่ไม่ได้ถามใครเขาก็เลยกลับมา search ไปที่ โซเชียลแล้วก็เจอชื่อนามสกุลอยู่ในข่าว
ค่ะ อืม
ว่าเป็นผู้ต้องหาคดี400ล้านบาทที่ตำรวจไซเบอร์จับ
ชักชวนลงทุนลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกันคดี
อ๋อแล้วก็รวมไปถึงรายอื่นเจอกรณีหลอกขายนาฬิกาหรูอย่างนี้ด้วยไหมฮะมีเรื่องราวทำนองนี้อยู่ด้วยไหมฮะ
เจ้าอื่นไม่มีมีสลากอย่างเดียวมีเจ้านี้แหละค่ะที่จะมี เหมือนต่อเนื่อง
ทั้งชวนลงทุนสลากด้วย
ค่ะ
ใช่
ชวนลงทุนซื้อนาฬิกาหรูด้วย
ค่ะอสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์ด้วย
ก็คือหมายถึงว่าเอาเงินมารวมกันไปซื้อแล้วเดี๋ยวพอไปขายต่อได้แล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชวนลงทุนว่าอย่างนั้น
ชวนลงทุนค่ะมี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
การโพสต์ผ่านไลน์ค่ะ
อ๋อโฆษณา
จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ให้น้อง
นี่ลักษณะเขาก็จะ
เหมือนเดิมค่ะท่านทนาย
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะการหลอกลวง
เหมือนเดิมค่ะ โชว์ให้ดูลอตเตอรี่เหมือนเดิมส่วนนาฬิกาก็ปาเต๊ะโรเล็กเหมือนเดิมค่ะมีคนมาขายมารับซื้อรอด้วย
ค่ะ นี่
มีภาพประกอบด้วย
อันนี้ก็สุดแท้แต่ที่เขาจะแต่งเรื่องขึ้นมา
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ถามท่านทนายธนวินนะฮะกรณีอย่างนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพที่อยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยนี่แหละนะฮะโอกาสที่จะได้เงินคืนมีไหมฮะ
ครับ ในเคสเนี้ยถ้าหากว่าถูกจับก่อนแล้วอายัดเงินทันโดยที่มันยังไม่มีการแปรสภาพเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินคืนครับ
แล้วถ้าเกิดเขาแปลสภาพแล้วเขาโอนไปให้พี่น้องเขาหรือเขาเอาไปซื้อที่ดินซื้อรถในนามคนอื่นด้วยนะ
ตามได้ทั้งหมดครับเพราะว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันจะมีร่องรอยอยู่แล้วจาก A โอนไป
ทำได้ทั้งหมด ค่ะ
B B ไป C สามารถไล่อายัดยึดได้หมดครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดคนอื่นแบบไม่รู้เรื่องนะฮะไปรับซื้อที่ดินซื้อรถอะไรจากตัวผู้ก่อเหตุคนนี้ล่ะคะ
ถ้าได้
เขาจะได้รับการเยียวยาหรือว่าเขามาฟ้องร้องยังไงได้บ้างไหมฮะ
อย่างแรกนะครับในกรณีที่เขาไปรับซื้อแล้วของมันอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริง
ค่ะ
ก็ได้นะครับอันนี้ต้องไปดูแล้วว่าคดีต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในภายหลังเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าโอนเงินไปเฉยๆเนี่ยอาจจะเป็นผู้สนับสนุนหรือเป็นตัวการร่วม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าที่มีการไปหลอกเข้ามาซื้อโดยไม่ชอบอาจจะเป็นเรื่องของรับของโจร นะครับ
ค่ะแล้วอย่างในกรณีของคนที่ร่วมในการชักชวน
ค่ะ
ให้คุณเอเนี่ยไปรู้จักกับตัวผู้ก่อเหตุ
ครับ
นะฮะคนนี้นี่เขาจะต้องมีส่วนรับผิดชอบแค่ไหนอย่างไรฮะ
เป็นตัวการร่วมเลยครับ
ตัวการร่วมเลยฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการแบ่งหน้าที่กันทำคนหนึ่งชักชวนมาชักชวนเหยื่อมานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็มาสร้างสตอรี่ เพราะฉะนั้นเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำโดยชัดเจนเพราะฉะนั้นรับโทษเท่ากัน
ผิดเหมือนกัน รับโทษเท่ากันด้วยนะฮะท่านผู้ชมพี่นรินทร์อย่างกรณีเช่นนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีคนติดต่อมาที่เพจของเราเยอะไหมคะขอความช่วยเหลือในเรื่องนี้ค่ะ
คือถ้าในเรื่องสำหรับผู้ก่อเหตุคนเดียวนี้ อันนี้เป็นเคสที่2 ครั้งแรกก็คือ
อ๋อ
70 ล้านนั่นนะคะ ครั้งนี้ก็คือ 29 ล้าน ก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องคนอื่นๆนะคะ เพราะว่า ครั้งก่อนดิฉันมาที่นี่ เพราะมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีก
อืม
ก็เลยพยายามจะ นำเสนอผ่านช่องให้ทราบว่าคุณอรอุมาเคยพูด มันไม่มีโควต้าสลากหรอก ถูกไหมคะ เพราะว่าคุณเป็นคน
ถูกค่ะกองสลากเขายืนยันอย่างนั้นเลยค่ะ
ท่านเป็นคนโทรหาผอ.กองสลากเอง
ถูกเรา
ไม่มีค่ะ ไม่มี อย่าไปหลงเชื่อนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงนี้จะดังไปถึงไหน แต่ว่าก็ไม่อยากให้คนต้องเป็นแบบนี้อีก ต้องถามเขาว่า คุณน้องเครียดไหมล่ะคะ ไหนจะเงินแม่เงินญาติเงินเพื่อน
แสดงว่า29 ล้านนี้ระดมมาหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่รูดบัตรเครดิต
ใช่ค่ะ
เป็นหนี้ต่อเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะใช่
โอ้โห
เขาก็เครียดนะคะ ไม่ใช่ว่าเขามีเงินเหลือ แต่อารมณ์คนเหมือนกับว่า มันเบี่ยงไปแล้วอะ นึกออกไหมคะ
ก็ต้องไปต่อ
ก็ต้องไปต่อค่ะ
เงินเราอยู่กับเขาเยอะด้วย
ใช่ค่ะ ก็ต้องพยายามเหมือนกับ keep relationship เอาไว้นะคะ จะไปหักเขามากก็ไม่ได้ก่อนหน้านี้
เงินเราอยู่กับเขา
เงินเราอยู่กับเขา
ท่องคำนี้ไว้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ไม่กล้าแจ้ง ไม่กล้าอะไร ก็พยายามทวง
ค่ะ
เขาน่ารักนะคะ เขาก็มาเขียนรับทราบนะคะ มีหนังสือเขียนรับทราบ เป็นหนี้29 ล้านจริง เห็นไหมคะ
โอ้โหในกรณีนี้งั้นถามท่านทนายทวินต่ออีกนิดหนึ่งถ้าเขาบอกว่าเขาเซ็นหนังสือรับทราบสภาพหนี้
ครับ
29 ล้านแล้วมันจะทำให้เขาหลุดจากคดีที่เขาตั้งใจจะมาหลอกเราไหมคะ
คือมันต้องดูเรื่องการรับสภาพหนี้นะครับในรับสภาพหนี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือทางผู้เสียหายเนี่ยยินยอมให้มันเป็นคดีแพ่ง
ค่ะ
ก็คือมันจะกลายเป็นรับสภาพหนี้เป็นไปทวงหนี้กันทางแพ่ง
ค่ะ
กับ 2 ในการรับสภาพหนี้เป็นส่วนหนึ่งของการหลอกเพื่อให้มันแปลสภาพไปเป็นคดีแพ่ง
สงสัยจะเข้าประเด็นหลังมากกว่าไหมเนาะในส่วนของคุณเอเองนี่ต้องถามว่าอยากให้เป็นคดีแพ่งหรือว่าเป็นคดีอาญาที่สามารถให้เขาแบบติดคุกได้เลยรับผิดชอบ้
ต้องใช่ครับต องดูณวันที่เขาคุยกันนะว่าแบบเอางี้ละกันเพื่อความสบายใจเดี๋ยวรับสภาพหนี้ให้ก่อน หรือเปล่าถ้าเป็นแบบเนี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการหลอกละ
เขาว่ายังไงบ้างคุณเอจำได้ไหมวันนั้นที่มาเซ็นตกลงกัน
อันนี้
อืมก็ต้อง
อันนี้ดูตามสัญญานะคะ
เราต้องสัญญาได้ไหมคะ
ดูตามหลักฐานนะคะ ตามสัญญาคือลักษณะสัญญาคือเขียนลวกๆ เห็นไหมคะ ไม่มีพยานนะคะ นี่ 29 ล้านก็เขียนกันไม่ระบุวัน
ครับ
ค่ะ ใช่ ไม่ได้มีเจตนาจะชำระหนี้ ดิฉันก็เลยมองว่านี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการที่ยัง
ครับ
จะฉ้อโกงเราไม่มีเจตนาที่จะชำระหนี้จริง
อ่า ครับ
เข้าข่ายเลยใช่ไหมฮะท่านทนายธนวิน
ครับก็ เป็นเรื่องของการพิสูจน์ทางศาลว่าในส่วนตรงนี้เป็นขบวนการของเขาหนึ่งขบวนการเพราะว่าในทุกเคสนะครับร่วมลงทุนอย่างเงี้ยที่มาหลอกลวงกันร่วมลงทุนก็จะมีสัญญาร่วมลงทุน ศาลก็พิพากษาลงโทษว่าเป็นฉ้อโกง
ค่ะ
ในกรณีที่มันเป็นส่วนหนึ่งของการ หลอก นะครับ
ค่ะ ฉะนั้นในกรณีนี้เราอาจจะต้องติดตามความคืบหน้านะฮะจากทางตำรวจไซเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะในฐานะจับตัวคนร้ายมาได้แล้วผู้ก่อเหตุมาได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะส่วนที่ไปแจ้งความกับโรงพักก็คงต้องว่ากันว่าทางตำรวจโรงพักจะทำสำนวนยังไงแต่ว่าในกรณีของคุณเออาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ละเอียดนะต้องเรียนเลยว่าคุณเอเป็นส่วนหนึ่งของผู้เสียหายนะผู้เสียหายตัวจริงเนี่ยไม่ใช่คุณเอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเป็นลูกพี่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะแต่ลูกพี่ไม่สะดวกจะเปิดเผยหน้าตาฉะนั้นเวลาถามอะไรข้อมูลอาจจะแบบบอกได้บางส่วน
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะแต่ทั้งนี้ก็คือพี่นรินทร์เนี่ยในรายละเอียดรับทราบมาโดยตลอด
ค่ะดิฉันดีลตรงกับคุณน้อง ใช่ค่ะใช่
นะคะถ้าเกิดในกรณีนี้นะฮะเราก็อยากจะเตือนกันไปเรื่อยๆนะเดินหน้านะคนเดินหน้าหลอกเราก็จะเดินหน้าเตือนนะพี่นรินทร์อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ อย่ามองเห็นแก่เงินที่มันเป็นเหมือนลาภลอยเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่เราได้มาฟรีๆหรอก โดยเฉพาะเงินจำนวนมากเราเหวี่ยงลงไป เราไม่รู้เลยว่า จะมีอยู่จริงไหม ไม่ใช่เราเห็นหน้าเขา เราเห็นเฟอร์ที่อยู่ข้างหลังเขา เขาอาจจะไปถ่ายเครื่องบินแล้วบอกนี่เป็นของฉันก็ได้ ถูกไหมคะเพราะทุกอย่างหลอกผ่านไลน์หมดเลย
ถูกครับ
คุณเคยไปเห็นบ้านเขาเหรอ คุณเห็นเงินในบัญชีของเขาหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าพื้นฐานเขามาจากไหนนะคะ ก็ก่อนจะเสียเงินก็อยากจะให้ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเงินจำนวนเยอะขนาดนี้ก็อยากจะให้ปรึกษาผู้รู้ทางกฎหมายในการทำธุรกรรมใช่ไหมคะคุณทนาย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเขาลากมาอาจจะเป็นแพ่งก็ได้
ครับ
นี่ยอดผู้เสียหายน้อยๆเขาจะมาแจ้งความกันยังไงล่ะ ใช่ไหมคะ 200,000 300,000 แล้วลากมาเนี่ยชี้ลากจนมันเกิน3เดือนแล้วมันก็แพ่ง เห็นไหมคะแต่อันนี้มันกระทำซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยเจตนาที่จะไม่ชำระเงินอย่างเงี้ยมันยังเข้าฉ้อโกง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่อันนั้นบางคนเสียทีเดียว300,000แล้วปล่อยเอาไว้ปีกว่าแพ่งค่ะ
โอ้น่าเห็นใจทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมาคุยกันนะในแง่ของข้อกฎหมายว่ามีวิธีการไหนจะช่วยได้ถ้าหากว่าใครเจอลักษณะเช่นนี้ติดต่อเข้ามาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้นะ
ค่ะ
ครับ
จะได้ช่วยกันหาช่องทางว่าเพิ่งรู้ตัวหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะ
อา
ค่ะ
คอยว่ากันแต่ว่าเรื่องนี้นะต้องขอบคุณทางพี่นรินทร์นะฮะเพจ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ห้วยแถลงของเราเพราะว่า
ยินดีค่ะ
ได้มีส่วนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มากค่ะคุณ
ขอบคุณคร
นะคะ
ทนา
ับ
ก็มาเตือนภัยนะคะมิจฉาชีพมีหลากหลายรูปแบบทีเดียวแต่ช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาช่วยเหลือกันต่อค่ะเพราะว่าตลอดปีนะฮะท่านทนายธนวินสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราได้รับเรื่องร้องเรียนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคเยอะแยะเลยที่ประชาชนโดนหลอกนะฮะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ยค่ะ
เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ